5. ความลับ How to มีมาเป็นพันปีแล้ว เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่บรรดานักจิตวิทยาทั้งหลาย สอนกันเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ความจริงแล้ว เรื่องนี้มีสอนกันมาเป็นพันๆปีแล้ว เพียงแต่ชื่ออาจจะแตกต่าง แต่ความหมายนั้นสื่อได้เหมือนกัน นี่เป็นความเข้าใจของผมเอง เพราะเท่าที่อ่านหนังสือพัฒนาตนเองมาหลายร้อยเล่ม ทุกๆเล่มต่างก็พูดถึงเรื่องเดียวกัน แต่ต่างกันแค่รูปภาษา การคิดดี คิดบวก เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรที่จะมี เพราะความสำเร็จทุกอย่างเริ่มจากความคิด แล้วความคิดนั้นจะพาเรื่องของกฎแรงดึงดูดเข้ามาหาเรา ทำข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในเบื้องต้นก็คือ ทุกข์ทั้งหลายมีใจเป็นเหตุ เมื่อใจเป็นทุกข์นั้นแสดงว่าความคิดของเราก็ร่วมก่อการด้วย มีส่วนร่วมทำให้ใจเป็นทุกข์ เพราะจิตใจกับความคิดเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ออก แม้แต่ทำข้อใหญ่ๆ เพื่อความหลุดพ้น พระพุทธเจ้ายังทรงต้องเริ่มที่สัมมาทิฏฐิ คือ เรื่องจากความคิด ที่ต้องคิดให้เป็นกลาง คิดให้ถูกต้องตามรอยธรรม เมื่อคิดเป็นในทางที่ดี คิดเป็นในทางที่ถูก สิ่งที่ตามมามันจะตามเองทั้งระบบ เพราะโลกนี้มีกฎอิทัปปัจจยตา บังคับซ่อนอยู่ สิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ถ้าเราไปเทียบกับในรูปของความคิด เมื่อคิดดีก็ต้องมีเรื่องดีๆเข้ามา เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี ถ้าเรานำไปเทียบกับความคิดว่า ถ้าคิดไม่ดี ก็ย่อมจะไม่มีเรื่องที่ดีเข้ามา มันเป็นอย่างนี้จริงๆ การคิดดีคิดบวกตามแนววิถีพุทธ จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นานแล้ว และไม่ได้แตกต่างอะไรกับพวกเรื่องความคิดบวก ตามที่นักจิตวิทยารุ่นใหม่ๆ สอนกันเลย